หญิงออน Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากับน้อง น้องอะไรคะ
อิ่มแก
มากับลูกสาวค่ะ ชื่อน้องอิมค่ะ
อืม
มื่อนี้ได้ใส่ไส้อ่อนย่างค่ะ ทุกคนค่ะกระไดนี้เลยจ้ะ
เอออะไรนะ
ซูชิค่ะ ซูชิ
ซูชิอย่างอร่อยอร่อย
เฮีย น่ากินมากเลยจ้ะ
กินเลยเหรอ
กินเลยค่ะ
ค่ะเป็นค่ะ
มาจ้า ใส่ ไส้อ่อนย่าง กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
กิน
อืมอืม อร่อย
กลิ่นทำไมแบบอันนั้นจัง
อืม อร่อย
อืม
อืม นั่น ไปบอกไปเลย แซ่บ นะคะ ด้วยไปเลย อืม
อืม อร่อย
อร่อยค่ะ
แซ่บอีหลี
ชิ้นละสิบบาท
บอก
อือหือ
อีหลีบอก
อือจ้ะ
วาซาบิ
อืม อืม
แซ่บ
อืม อือหือ
เห็นไหมบอกอยาก บอกว่าอยากกิน
อือหือ บอลอด
บอกเลยว่าอยากกินค่ะ
ทำไมมันฉุนจังเลยอ่ะ
ก็ฉุนไง
กินไส้ย่างของเราต่อจ้า มา
อืม
น้ำตาแตก อืม อือหือ วาซาบิแบบ
น้ำตาไหลค่ะ เผ็ด
อืม
ไหม มันบอกแล้วไม่เคยกิน มันแบบเค็มๆนิดนึงอะ วาซาบิ
อือฮึ
แล้วมันก็เหมือนรสชาติอะไรไม่รู้อะ มันเคยกินกับพี่เตยค่ะนี่
อร่อย ห่อสาหร่าย อืม พี่ไม่กินเหรอคะ อืม
เดี๋ยวต้องลองดูก่อน
อร่อยค่ะ
แซ่บอีหลี
แซ่บๆจ้า มาจ้า
ยก นั่นมันมีแตงกวาด้วยเหรอทำไมมันกรอบกรอบ
อือหือ ใช่ ผักสลัดห่อ อืม สด
นะ
ค่ะ
นี่จ้ะ ตก
ค่อยเช็ดค่ะ อืม อืมแซ่บ อืม อร่อย ราดน้ำจิ้มแจ่วลงไปเลยจ้ะ อืม
แซ่บอีหลี
อืม
โอ้โอ้ my god
น่ะ แก้วก่อนก่อน มา อืม สดชื่น ฉลองกับลูกสาวค่ะ
ฉลองปีใหม่
ไม่ใช่ปีใหม่ป้าลูกปลาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย